สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ พี่อ้อยจะมา ให้ดูอะไรนะคะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยทำ ไปได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ มาดูความยาวของเขาเนาะ อันนี้พี่อ้อยใช้ไหมไปสามม้วนนะคะ ลายนะคะก็จะออกมาตามสีของไหมนะคะ ที่เขาสลับลายมาให้นะคะ ตรงนี้พี่อ้อยวัดแล้ว วัดดูแล้วคร่าวๆนะคะ คือสองเมตรเนาะ พี่อ้อยต้องทำประมาณสองเมตรครึ่งนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยจะทำเป็นผ้าห่มเนาะ จะทำแบบนี้ ประมาณห้าผืนนะคะ แล้วพี่อ้อยก็จะมาต่อกันเนาะ จะมาต่อกันเพื่อทำเป็นผ้าห่ม สวยไหมคะ ลายนะคะ ตรงเนี้ยพอเราต่อลงไปแล้วเหมือนไหมเขา ไหมเข้ามามัน มันไม่สัมพันธ์กันเนาะ เพราะว่าแต่ละขุมแต่ละก้อนเนี่ยไหมเขาจะไม่ค่อยลายเขาจะต่างกันไป นะคะ ลายนี้จะเหมือนกันลายต้นๆนะคะ พอมาตรงกลางนะ เราจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็จะมาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อันนี้เป็นต้นๆนะ จะเป็นลายคล้ายๆกันกับตรง ตรงชาย ทำแบบนี้ค่ะ ห้าผืน ห้าผืนก็จะได้ผ้าห่ม หนึ่งผืนนะคะ อันนี้เป็นไหมขนแกะเนาะ ไหมเส้นใหญ่ แต่ก่อนเนี่ยพี่อ้อยเคยใช้นะคะ พี่อ้อยจะใช้ไหมขนแกะเหมือนกัน แต่เป็นเส้นเล็กนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เขาเอามา อ่า เอามาพันรวมกันนะคะ ให้เป็นไหมเส้นใหญ่ แต่ถ้าเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ เนี่ยพี่อ้อยป่านนี้พี่อ้อยไปไกลแล้ว ไหมเส้นใหญ่จะดึงยากนิดนึงค่ะ เพราะบางทีเวลาเราเกี่ยวเนาะ เกี่ยวขึ้นมาอย่างเงี้ย สองเส้น ก็จะติดอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างล่าง ต้องคอยดูดีๆ แล้วก็ระวัง ต้องเก็บให้ได้สามเส้น เขาจะแตกนะคะ ไหมเวลาเราพันลงไปแล้วเขาจะแตก เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะแตก เวลาเกี่ยวต้องระวัง ถ้าไม่ระวังนะคะ ก็ ก็จะ จะมาไม่ครบเนาะ แล้วก็ตัว อ่า เราก็จะได้ลายไม่สวยนะคะ ได้ลายไม่สวย อันนี้ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีม่วงชมพู แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆ อืม สีกะปิเนาะ จะเป็นสีกะปิตรงเนี้ย จะเป็นสีกะปิ นะคะ แล้วก็สีขาว ไม่ใช่ขาว เป็น <laughs> เป็นอะไรนะ สีคล้ายๆสีโอรสนะคะ นี่พี่อ้อยถ่ายกลางคืนเนาะ ก็เลยได้ออกมาเป็นสีนี้เนาะ ถ้าถ่ายกลางวันเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ เห็นไหม สีโอรส แต่ถ้าดูไกลๆเราก็คิดว่าเป็นสีขาวเนาะ จริงๆค่ะเป็นสีโอรสอ่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ให้ดูก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยทำเสร็จแล้วมาดูอีกทีนึงนะคะ เราจะมาให้ดูการต่อไหมหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ผืนจะมีสีก็จะเป็นสลับสีกันไปก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ จะไม่ใช่สีนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผืนนี้พี่อ้อยใช้เวลาไม่ถึงสามวันนะคะ เพราะว่าใช้เวลาช่วงเย็นเนาะ ช่วงเย็น เพราะว่าช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยไม่ค่อยว่างนะคะ ก็จะใช้เวลาตอนเย็น มานั่งทำ ก็วันหนึ่งก็ประมาณสี่ สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงนะคะ ทำมั่งหยุดมั่งเล่นมั่ง เรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่ได้นั่งตั้งอกตั้งใจจริงๆนะคะ ถ้าตั้งใจทำจริงๆ อ่า วันละผืนก็ได้เนาะ แต่ว่าพี่อ้อยไม่มีเวลามากนะคะ ก็ใช้เวลาเยอะหน่อย ก็หลายวันหน่อย ลายนี้เป็นลายที่คิดเองนะคะ เพราะว่า ไหมเขาเส้นใหญ่เนาะ ไหมเขาเส้นใหญ่ เรา เราต้อง ต้องคิดลายใหม่ เพราะลายที่ในหนังสือที่พี่อ้อยรีวิวไป หนังสือลายนั้นใช้ไม่ได้เลย ทำออกมาแล้วไม่สวย นะคะ ก็เป็นลายที่เราคิดขึ้นมาเอง ก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่า จะเห็นว่ามีช่อง เป็นเหมือนสองชั้นนะคะ ตรงนี้